ตกใจหมดปะโถเอ้ยเปิดเล่นทำไมวะ เอามาดิอุ้ยโทรศัพท์ดังไปรับเร็ว ผู้บุกรุกจับคุณไป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง thotsanon ครับผมวันนี้ผมจะไปเอาชีวิตรอดจากการถูกบุกรุกบ้านในแมปที่ชื่อว่าผู้บุกรุก ผู้บุกรุกมันจะน่ากลัวขนาดไหนแล้วผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ต้องลองไปดูครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อพา thotsanon ไปถึง 10,000 sub ด้วยครับผมไปเป็น1ใน 10,000 sub ด้วยกันนะครับ กดกันแล้วลุยกันเลยครับไปจะหลอนไหมเนี่ยเตรียมตัวหลอนแล้วเนี่ยเตรียมตัวหลอนเลยคุณจะเลือกอะไร ผู้เล่นคนเดียวหรือผู้เล่นหลายคน ผมมาคนเดียว มันก็ต้องคนเดียวสิครับจัดไป1คนบรรจุ คือตอนนี้ผมอยู่ในบ้านคนเดียวใช่ไหม แล้วผมจะต้องทำอะไรกับมันอ่ะทำไมจอภาพมันลายๆไว้เนี่ย ก็หลอนเลยว่ะ อันนี้คือตาผมเป็นอะไรผมใส่แว่นตาที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเนี่ยมันทำไมเป็นแบบเนี้ย
Honey, come down here.
ตรงนี้มีโน้ตปะไม่ใช่ คืออะไรวะสวิตช์ไฟเหรอ ทำอะไรไม่เห็น ได้เลย
I want to see you again.
เดี๋ยวผมจะต้องไปไหนเนี่ย เฮ้ย
Honey?
เฮ้ย บอกฉันหน่อยได้ฉันต้องทำอะไรกับบ้านหลังนี้ ลงไปข้างล่างก่อนก็แล้วกัน นะ
Honey, come down here.
ข้างล่างอย่างมืดเลย
Oh, sweetie, why didn't you come here sooner?
อย่างไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เห็นปะ เห็นมันไหมเดี๋ยว เห็นมันไหมเมื่อกี้ แล้วเราลงไปไม่ได้วะ มันคือผู้บุกรุกเหรอ แล้วผมจะต้องไปดูกล้องวงจรปิดอะไรตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ เฮ้ยมีไฟฉายนี่ว่ะ ทำไมมันส่องไปส่องมาอย่างเงี้ย ในนี้เหรอ เอ้า เสียงคนเดินว่ะ คนแล้วขยับตัวไม่ได้ด้วยว่ะ ตัวแล้วไง What เฮ้ย โอ้ยอะไรวะโอ้ว้าวเธอกลับมาแล้วเหรอที่สุดของ VHS ผมตาย อย่างวะ ตายได้ไงอ่ะ เนี่ยมันให้ผมทำอะไรเนี่ย คุณจะเลือกอะไร ขอคนเดียวสักทีก่อนนะ คือยังงงอยู่ว่าเมื่อกี้มันตายได้ยังไงแล้วผมจะต้องทำอะไรกับมัน โอ้ยมันเลือกนี่ได้นี่หว่าเลเวลทุกคนบ้าน เดอะมอลล์ จุดจบ สำเร็จห้างสรรพสินค้าบ้าน เลือกสักหนึ่งใช่ไหมเอาบ้านแล้วกันเอาง่ายก่อนของง่ายก่อน ความวิตกกังวลศูนย์แล้วตอนนี้เข้ามาแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มีความวิตกกังวล ความรับรู้โทรศัพท์ดังว่ะ โทรศัพท์ดังว่ะแล้วทำไมเรายืนโยกอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ยตัวเราเป็นไรวะ <laughs> มันเป็นหนุ่มฮิปฮอปเหรอโยกทำไมเนี่ยรับก่อนเว้ยเดี๋ยวเขา วาง
This is an from the
นี่เป็นรายงานข่าวอย่างเป็นทางการจากตำรวจเราได้รับรายงาน
police department. Received reports that a criminal is in your local area.
ว่าอาชญากรที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นของคุณ น่าเสียดายที่
Unfortunately, the phone service will be down for repairs.
บริการทางโทรศัพท์จะหยุดให้บริการเพื่อซ่อมแซม
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
ต่อไป นี้คือขั้นตอนในการ รักษาความปลอดภัยของคุณหากคุณเป็นหนึ่ง
1. Hide and not wander the house.
หากคุณเป็นเหยื่อ ให้ซ่อนและอย่า ออกจากบ้าน
Stay in one room. 2.
พักในห้องคน เดียว
Wait for the intruder to leave the home.
รอผู้บุกรุกที่จะออกจากบ้าน
3. If the intruder sees you,
ก็รอให้ผู้บุกรุกออกจากบ้าน ถ้าผู้บุกรุกเห็นคุณแล้ว
then
ถูกฆ่าก็เรื่องของคุณ ฉัน หวังว่าตอนนี้
prepared for when you are in an intruder incident.
คุณจะพร้อมสำหรับ เมื่ออยู่ในเหตุการณ์ของผู้บุกรุก อะไรวะ อ่านคู่มือบนเตียง เพื่อดูวิธีเอาตัวรอด คู่มือบนเตียงนี่เหรอ โทรศัพท์จะหยุดทำงานเนื่องจากการหยุดชะงักจากการซ่อมแซมภายนอก มันเป็นงานของคุณอย่างเงียบโทรศัพท์ยิ่งมีแหวนโทรศัพท์มากขึ้น การตระหนักขึ้นถึง100ถ้าความตระหนักขึ้น100นั่นหมายความว่าผู้บุกรุกจะระวังตัวมากเกมจะจบลง แล้วใครมันโทรมานี่อ่านอยู่ อ๋อ เราอย่าทำเสียงดัง อย่าให้โจรมันรู้ว่าเราอยู่ในห้องนี้งั้นเหรอ ปิดไฟเลยไหมโอ้โหมืดว่ะเปิดเถอะไม่เป็นไรหรอก
Hey, are you in there? It's me, your mom.
ฮะ เสียง อะไรวะ
I just wanted to get a hug from you. Come open the door.
เฮ้ย
It's been years.
ปิดไฟเหรอปิดไฟก่อนเอ้าปิดไฟก่อน ความวิตกกังวลลดลงไหม สวยแล้วไง60 60เสียงเหมือนผมโดนกระซวกไส้ออกมา ผู้บุกรุกเจอคุณแล้ว โอ้โห <laughs> อะไรมันจะเจอง่ายเจอได้ขนาดนี้ ลองเล่นหลายคนดูดิหาเพื่อนหน่อยวะ สี่แล้วไป ลุยโอเค มาตอนนี้ผมมากับเพื่อน ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะอาศัยเพื่อนเอาครับทุกคน ลงคะแนนในโหมดง่ายบอง่ายบออุ้ยฝันร้ายเลยเหรอพาผมผ่านโหมดง่ายก่อนได้ไหม เฮ้ย 2 2 2 2อ่ะ มันจะไปโหมดไหนวะโอ้โห3 2ไม่นะ ไม่นะ โอ้ยโหมดฝันร้าย แค่โหมดง่ายก็จะไม่ผ่านอยู่แล้ว เอาไงอ่ะเอาไงอะเพื่อนทำอะไรบ้างอ่ะ โทรศัพท์ดังอ่ะรับดิ
This is an official report from the
กดข้ามไปเลย อุ้ยปิดไฟแล้ว อ่านคู่มือบนเตียงอ่านแล้วอ่านไม่จบละ ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างอ่านไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเปิดไฟเลยเพื่อนเราบอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปกลัวมันเดี๋ยวจะซ่อนในตู้ ดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยเด้ อันนี้คือ กล้อง2ไม่เห็นอะไรเลยกล้อง8 error กล้อง3เห็นไม่ชัดเลยห้องนั่งเล่น กล้อง4บันไดใต้ดินอยู่ไหนวะ อันนี้คือท่อระบายอากาศโอ้อันนี้ error ออกเถอะออกเถอะ ออกเถอะ แล้วเพื่อนเราไปไหนอะ เหรอเฮ้ย มีลูกศรขึ้นมาตรงนี้ว่ะ เดี๋ยวดิ โอเคเข้าข้างในใช่ไหมเพื่อนได้เลย โอเค ถ้าเกิดว่าความวิตกกังวลขึ้นมาเอ้าตกใจหมดปะโถเอ้ยเปิดเล่นทำไมวะ เอามาดิอุ้ยโทรศัพท์ดังไปรับเร็ว ผู้บุกรุกจับคุณไป จับเพื่อนเราไปอ่ะทำไงดีอ่ะ ทำไงดี อะไรวะ เอาไงดีเอาไงดีเพื่อนเราโดนแล้ว เพื่อนเราโดนเล่นแล้วเอาไง ตัวแล้ววะเฮ้ยใครเปิดประตูเปิดทำไมล่ะ ว้า เรียบร้อย ไปกับเพื่อนก็ไม่รอด ก็เล่นซะโหมดฝันร้ายขนาดนั้นน่ะ ลองอีกทีที่อยากรู้มันจะต้องทำอะไร เพื่อที่จะผ่านไปให้ได้เนี่ยนะเราต้องอ่านคู่มือให้จบก่อนผู้บุกรุกจะเริ่มต้นออกไปข้างนอกและจะก้าวเข้าสู่ห้องของคุณ คุณสามารถสอดแนมได้จากกล้องวงจรปิด ผู้บุกรุกสามารถเข้าห้องของคุณได้ตลอดเวลาดังนั้นถ้าเขาทำเช่นนั้น แล้วทำตามขั้นตอนต่อไปนี้1ปิดไฟของคุณ2ไปที่ตู้เสื้อผ้า3ปิดประตูถ้าได้ยินเสียงคานเราต้องปิดไฟและอย่าขยับโอเคครับทุกคน เกิดมีการเผาไหม้ เหมือนไฟไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอโอเค ก็คือเราเข้าตู้ก่อนแหละอันดับแรกอะถ้ามันมาถ้าเสียงคานมาก็อันนี้เอา อันนี้คือกล้องห้องเราใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้มีทางออกว่ะ นี่ไงฟิวส์ แล้วเมื่อกี้ทำไมเราเล่นคนเดียวมันไม่มีฟิวส์วะ เราจะต้องเอาฟิวส์ตรงเนี้ยที่มันพังเนี่ยต้องไปหาฟิวส์ที่อยู่ข้างนอกประตูใช่ไหมเราออกไปจากตรงนี้ได้ไหมออกไปไม่ได้ แล้วฟิวส์นั้นมันอยู่ที่ไหน นั่นน่ะสิ ตรงนี้คือ กล้อง ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ ยังไม่เจอ โทรศัพท์ดังอีกแล้วโทรศัพท์ดังอีกแล้ว แล้วก็หายไป ความวิตกกังวลจะหายไปเมื่อเราเล่นตุ๊กตาที่เป็นตัวแทนของแม่ ใช่ไหม ความวิตกกังวลจะหายไปถ้าเรากอดตุ๊กตานี้บ่อยๆกอดดิวะกอดดิวะกอดดิวะ มาไม่ได้เหรอ ดูกล้องแล้วกันจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน โทรศัพท์มา ปิดก่อน โอ้โหการรับรู้12โอเค เฮ้ยเหมือนจะผ่านวะตอนนี้ เหมือนจะเล่นง่ายกว่าตอนแรกนะ เฮ้ยนี่ไง อยู่ไหนเนี่ยห้องนั่งเล่น ใช่ไหม เหมือนจะใช่ สวยละ จอฟ้าวะจอฟ้าวะ เดี๋ยวจอฟ้าต้องออกมาก่อน ดังอีกแล้วมันดังอีกแล้วมันดังอีกแล้ว มันดังอีกแล้ว โอเคการรับรู้ ความวิตกกังวล สวยละมาวะมันมาวะ เข้าไปนี้เข้าไปนี้ ปิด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  ได้ยินเสียงไงต้องห้ามเคลื่อนไหวถูกไหม ดูกล้องดิ ความวิตกกังวลจะหายไป ต้องดูห้องนั่งเล่นกล้อง3ยังอยู่ไหมเฮ้ยมันไม่อยู่ห้องนั่งเล่นแล้วว่ะไปห้องไหนวะ กล้อง4สวยละ สวยละสวยละสวยละประตูเปิดสวยละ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  สวยละประตูเปิดประตูเปิด ถ้าเราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยไหม เราจะปลอดภัยไหม รอมันไปรอมันไป เฮ้ย เฮ้ยเล่นอย่างนี้ดีกว่าเล่นคนเดียวอ่ะเหมือนจะปลอดเอ้ยมันออกมา มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ในนี้ แล้วพี่เปิดประตูมาผมจะไปซ่อนพี่ที่ไหนล่ะพี่ ไม่ไหวครับทุกคนวันนี้คงต้องไปพักก่อนแหละคืองงมากไม่รู้มันจะเล่นยังไงให้มันผ่านนะครับใครเล่นเป็นคอมเมนต์บอกหน่อยดีอยากผ่านเหมือนกันนะเหนื่อยใจกับแบบนี้จริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์